วันนี้เราจะมาดู EP ที่ 2 กันนะคะ ในเรื่องประโยคที่ควรรู้ A1 ทำยังไงให้รอดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังครูทอมสอนหรืออธิบายได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Hej, velkommen tilbage. กลับมาพบกับครูทอมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าคุณกำลังเตรียมตัวสอบภาษาเดนมาร์กระดับ A1 จะมีประโยคพื้นฐานอะไรที่จำเป็น และใช้ได้จริงบ้างในห้องสอบครับ 1. เริ่มต้นที่การแนะนำตัว Introduction ถ้าเข้าห้องสอบ สิ่งแรกที่คุณจะถูกขอ คือแนะนำตัวเองให้กรรมการรู้จัก มาดูตัวอย่างนะครับ Jeg hedder Anna แปลว่า ฉันชื่ออันนา Jeg er 30 år gammel แปลว่า ฉันอายุ 30 ปี Jeg kommer fra Thailand แปลว่า ฉันมาจากประเทศไทย Jeg bor i København แปลว่า ฉันอาศัยอยู่ที่โคเปนเฮเกน ฝึกพูดประโยคนี้ให้คล่องๆได้เลยครับ มันจะทำให้คุณมั่นใจตั้งแต่ต้น 2. พูดถึงชีวิตประจำวัน Dagligdag กรรมการอยากรู้ว่าเราใช้ภาษาเดนมาร์กในชีวิตประจำวันได้ไหม ดังนั้นเขาอาจถามว่า คุณทำอะไรในแต่ละวัน ตัวอย่างประโยค Jeg står op klokken 6 แปลว่า ฉันตื่นนอนตอน 6 โมง Jeg går på arbejde แปลว่า ฉันไปทำงาน Jeg køber ind i supermarkedet แปลว่า ฉันไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต Jeg laver mad hver dag แปลว่า ฉันทำอาหารทุกวัน พยายามใช้คำกริยาในรูปปัจจุบัน เช่น stå gå lave køber 3. คำถามและคำตอบพื้นฐาน Spørgsmål og svar ในการสอบ A1 คุณจะได้ยินคำถามง่ายๆแบบนี้ครับ คำถาม Hvor bor du แปลว่า คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Hvad laver du แปลว่า คุณทำงานอะไร Taler du dansk แปลว่า คุณพูดภาษาเดนมาร์กได้ไหม คำตอบ Jeg bor i Odense แปลว่า ฉันอาศัยอยู่โอเดนเซ Jeg arbejder på en restaurant แปลว่า ฉันทำงานในร้านอาหาร Ja, lidt. Jeg lærer dansk nu แปลว่า ใช่ นิดหน่อย ฉันกำลังเรียนอยู่ 4. คำเชื่อมง่ายๆ ไว้ต่อประโยค Bindeord ถ้าอยากพูดให้ยาวขึ้นนิดหนึ่ง ให้ใช้คำเชื่อมพวกนี้ครับ Og แปลว่าและ Men แปลว่าแต่ Fordi แปลว่า เพราะว่า ตัวอย่างประโยค Jeg arbejder på en fabrik, men jeg vil gerne være sygeplejerske. แปลว่า ฉันทำงานในโรงงาน แต่ฉันอยากเป็นพยาบาล Jeg lærer dansk, fordi jeg bor i Danmark. แปลว่า ฉันกำลังเรียนภาษาเดนมาร์ก เพราะฉันอาศัยอยู่ในเดนมาร์ก 5. ประโยคที่ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ กรรมการอาจสมมุติสถานการณ์ให้คุณตอบ เช่น ไปหาหมอหรือสั่งอาหาร ตัวอย่างสถานการณ์ ร้านอาหาร Jeg vil gerne bestille en pizza med ost og skinke. แปลว่า ฉันอยากสั่งพิซซ่าหนึ่งถาด ใส่ชีสกับแฮม สถานการณ์ไปหาหมอ Jeg har ondt i hovedet. แปลว่า ฉันปวดหัว ฝึกประโยคแบบนี้ไว้ คุณจะพร้อมตอบสถานการณ์จำลองแน่นอนครับ 6. เคล็ดลับการจำประโยค เขียนใส่บัตรคำหรือโพสต์อิทแปะที่บ้าน ฝึกออกเสียงทุกวันวันละ 5 นาที พูดหน้ากระจกและลองอัดเสียงตัวเองด้วย แค่ฝึกวันละนิดวันละหน่อยทุกวัน คุณจะเริ่มพูดได้โดยไม่ต้องท่องเลยครับ ประโยคพื้นฐานเหล่านี้คือกุญแจสอบผ่าน A1 เลยครับ ขอให้ทุกคนฝึกให้สนุกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป Hej hej og held og lykke!
ด้วยความปรารถนาดีจาก RAKoverseas